ครับสำหรับกล้วยที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ตัวนี้เป็น กล้วยหอมแคระ พอดีมีคุณพี่ติดต่อมาจากเยอรมันนะครับ ก็คุณพี่เป็นคนไทยนะครับ จะให้จัดส่งไปให้พี่สาวที่จังหวัดศรีสะเกษ แต่พี่ที่สั่งเองติดต่อตรงจากเยอรมันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยหอมแคระ ไซส์ต้นแม่แล้วนะครับ ก่อนขุดก็ ไม่ได้ดูนะครับ ขุดขึ้นมา ทางคุณพี่ก็โชคดีมากนะครับ เห็นไหมครับ มีตาหนอหนึ่ง สอง นะครับ ลำต้นก็ประมาณช่วงโคนเนี่ยประมาณ น้ำอัดลมประมาณขวดลิตรแล้วนะครับ หนึ่ง สอง น่าจะสามตานะครับ สำหรับกล้วยหอมแคระ ต้นเขาจะมีขนาดย่อมนะครับ แล้วก็เตี้ยกว่ากล้วยหอมเตี้ยนะครับ เวลาเขาแทง ออกเครือมานะครับ ผลของเขาจะวางอยู่บนใบ จะแตกต่างจาก กล้วยหอมเตี้ย กล้วยหอมเตี้ยเครือเขามันจะ ตกลงด้านล่างนะครับ เหมือนกล้วยทั่วไป แต่ว่า กล้วยหอมแคระเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ ทางคุณพี่เองสั่งกล้วยไว้หลายหลายสายพันธุ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งไปชุดหนึ่งก่อน เพราะว่า บาง ตัวยังไม่ได้ โอ้ประมาณสี่ตาเลยนะครับ ดูใหม่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ ประมาณสี่ตาหน่อต้นนี้ คุ้มมากนะครับ เอาไปตั้งแม่ได้เลย